สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading ครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้ ฟังก์ชันการทำงานของภาษา MQL4 กันต่อนะครับ ผมก็ถาม AI ไปตรงๆเลยนะครับ ผมอยากทราบเรื่องอะไรก็ถามไปนะครับ อยากจะทราบเรื่องฟังก์ชัน built-in นะครับ แล้วก็ custom ฟังก์ชัน custom นะครับ ก็ฟังก์ชัน built-in โดย custom โดยผู้ใช้งานนะครับ ก็คือความหมายก็คือว่าเวลาเราเขียน indicator มาเราอยากจะแยก โค้ดออกไป อีก ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็เขียนเป็นฟังก์ชันขึ้นมาได้ แต่ก็เรียกใช้ภายในไฟล์ของ indicator หรือ EA หรือ script หรือ library อะไรพวกนี้นะ นี่ทีนี้ AI เขาสรุปมาค่อนข้างดีนะครับ มี AI แล้ว การเรียนรู้เรื่องการเขียนโค้ดเนี่ย MQL4 นี่เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ ลองดูนะเขาบอกว่าฟังก์ชันคือชุดคำสั่งที่รวบรวม กันเป็นกลุ่มเดียวทำหน้าที่เฉพาะอย่าง เพื่อให้เราเรียกใช้งานซ้ำได้โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือ built-in function แล้วก็ custom function ดูนะฮะ นี่ ฟังก์ชันที่มีอยู่แล้วในภาษา MQL4 อันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง รู้นะครับ รู้และก็ทำความเข้าใจว่าทำอะไรบ้างนะ built-in จะมีประโยชน์ตอนที่เราเขียนโค้ด โดยที่เราไม่ต้องเขียนเต็มนะ เราเรียกใช้ built-in ได้เลยนะ custom function นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว built-in เนี่ยของ MQL4 เขาจะสร้างมาครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับ มันจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นแหละที่เราจำเป็นจะต้องเขียนขึ้นมาเองนะครับ ไปดูในหัวข้อที่2นะครับ โครงสร้างของฟังก์ชันใน MQL4 นะครับ ประกอบไปด้วยดูนะ ประเภทดูนะนี่มันจะมีอันนี้นะ น้อยกว่าอันนี้แล้วก็อันนี้มากกว่านะครับ อันนี้คือประเภทของค่า ที่ส่งคืนนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน อันนี้เว้นวรรคนะครับ อันนี้วรรคนะครับเว้นเนาะเว้นหนึ่งเคาะนะครับ เว้นแล้วก็ ชื่อฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับ ตามด้วยวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ตามด้วย scope นะครับ เปิดวงเล็บปีกกาเปิด แล้วก็วงเล็บปีกกาปิด อันนี้ต้องคู่กันนะ นี่ ตรงปีกกาปิดจะไม่มี semicolon นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะ แต่จะมี semicolon ปิดท้ายตรงที่บรรทัดสุดท้ายของ ขออภัยผู้ผิด ของแต่ละบรรทัดที่อยู่ภายในปีกกานี้นี่จบบรรทัดหนึ่งก็มี semicolon นะครับแบบนี้นะ นี่ จะสังเกตว่าอันนี้จะมี return กลับนะครับส่งค่ากลับไปดูกันนะครับ AI ก็อธิบายอะไรไว้บ้างนะครับ นี่ตัวอย่างนะครับ integer นะครับ แสดงว่าส่งจำนวนเต็มกลับไปนี่นะ กลับไปไปดูนะครับ built-in function ที่สำคัญใน MQL4 ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับคำสั่งเทรดนะครับทั้งหมดนี้จะใช้กับ EA และก็ Indicator ทั้งหมดนะ ที่เราสามารถที่จะ อยากจะเขียนมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะมี order send order close order select นะครับ order modify order total order type นี่เราอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ มาดูข้อที่2แล้วผมจะอ่านให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ฟังไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะได้ get นะ ฟังก์ชันเกี่ยวกับข้อมูลกราฟและ indicator เห็นไหม IMA มันจะขึ้นด้วย I ตลอดนะ I นี่ IRSI นะ IMACD I high I low I close นะครับ ชื่อตรงตรงตัวเลยนะฮะตรงนี้ข้อ 3.3 นะ ฟังก์ชันเกี่ยวกับเวลาและระบบนะครับ time current ชื่อตรงๆนะเวลาปัจจุบันนะเป็นเวลาปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์นะไม่ใช่เวลาปัจจุบันของGMT ขอ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วย ไม่ใช่เวลาประเทศไทยเรานะ ตรงนี้นะ คนคนละแบบนะฮะอันนี้จะเป็นเวลาเซิร์ฟเวอร์นะฮะ local time time local นี่ก็บอกแล้วเวลาของเครื่อง อันนี้คือเวลาของเครื่องเรานะ แยกกันชัดเจนนะ sleep นะก็คือการหน่วงเวลาการทำงาน get last error นะครับก็คือ error สุดท้ายเนี่ย มันคืออะไรนะครับ ตัวนี้จะมีความ มีประโยชน์ในตอนที่เรากำลังเขียน การทำงานแล้ว error นะเราไม่รู้ว่า error มันอยู่ตรงไหนนะเราสามารถที่จะ get last error เอาไว้ได้ วางตำแหน่งวางโซนเอาไว้นะครับ ว่าเราจะตรวจเช็คว่า โค้ดที่เราเขียนอยู่มัน error ตรงไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ประกอบนะครับ ฟังก์ชันเกี่ยวกับกราฟobject create นี่ object set object set string นะครับ object delete พวกนี้ใช้หมดแน่นอนนะ ลบวัตถุนะอันนี้นะครับ object delete ไปต่อนะครับข้อที่ 4 ฟังก์ชัน ที่เขียนขึ้นมาเองนะครับ คุณสามารถเขียนฟังก์ชันขึ้นมาเองตามต้องการได้เลยนะ นี่นะครับ get spread ฟังก์ชันรับ spread นะครับ spread ก็ราคา ask ลบ bid นะครับ แล้วก็หารด้วย price นี่ก็จะเป็น return spread กลับไปมันก็สรุปให้เราเสร็จสรรพแล้วมันง่ายเหลือเกินนะสมัยนี้นะ void print hello อันนี้คือ print string ธรรมดานะ hello hello world นะ อันนี้ไม่มีอะไร ไปต่อนะ จุดเริ่มต้นของ EA จะประกอบไปด้วย on init นะครับ 3 อันนี้ on deinit แล้วก็ on tick on deinit เอาไว้จบสุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นการแจ้งเตือนแจ้งอะไรก็แล้วแต่นะ หรือจะเป็นลบวัตถุ หรือจะเป็นลบคอมเมนต์หรือ ได้หมดนะครับ หรือจะสั่งปิดก็ได้นะฮะ on tick ก็คือ1 tick ให้ทำงาน new tick new tick ก็คือ tick ใหม่ก็เริ่มงานนะครับ เอ้ยเริ่มการทำงานเนาะเออเริ่มงานก็ง่ายไป เริ่มการทำงานของ source code นะครับหนึ่ง tick ก็ run อีกรอบหนึ่งหนึ่ง tick ก็ run รอบหนึ่งหนึ่ง tick run รอบหนึ่งนะ ฟังก์ชัน buy นะครับดูนะอันนี้คือฟังก์ชัน buy order นะครับ ซึ่งเขียนเต็มเต็ม อันนี้คือเขียนเต็มเต็มนะ แต่ถ้าเราใช้ ctrade นะ ctrade ก็แค่บรรทัดเดียวรู้เรื่องนะครับแต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นเพื่อนเทรดเดอร์ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ คุณสนใจให้ผมสรุป built-in function ให้ทั้งหมดหรือเปล่าจัดกลุ่มดูนะครับ ผมก็ถามจำเลยครับ นี่ โอ้ AI แน่นอนจริงเลยนะครับ นี่เขารวบรวม built-in function ใน MQL4 จัดกลุ่มพร้อมตัวอย่างมาให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู อันไหนที่เราจะใช้บ่อยและใช้เป็นประจำเลยนะก็จะหมวด Market Info นะฮะกับหมวดเทรดเนี่ย Order Send Order Close Order Modify Order Delete Order Select Order Total Order Type Order Lot Profit Ticket เนี่ยแล้วก็ Market Info นี่ดึงข้อมูล symbol ต่างๆนะนี่ก็มาจาก Market Info นะครับ แล้วก็อะไรอีกฝั่งอันนี้ฝั่งสีน้ำเงินเนาะอันนี้ฝั่งสีเขียวนะ ฟังก์ชันหลักใน EA ฟังก์ชันหลักก็คือฟังก์ชันเริ่มต้นนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วย on init อันนี้ลองดูนะ on tick on timer อันนี้ไม่มีอะไรนะ ซ้ำเดิม อันนี้คือตัวอย่างนะครับมาดูหมวดที่ 2 หมวด indicator นะฮะดึงค่าจาก indicator เราก็จะเริ่มด้วย i นี่ i นะครับ เราเขียนเองได้นะครับโดยใช้ i custom อันนี้เขียนบ่อยเลยนะครับอันนี้ฟังก์ชันเทรดไม่มีอะไรนะครับไปต่อนะ หมวด price price และ time คือในการวาดกราฟเนี่ยนะครับวาดกราฟเนี่ยแนวตั้งก็คือเป็นราคานะครับ เวลาเราเรียนตอนสมัยมัธยมเนาะเวลาเราวาดกราฟแท่งเทียนวาดกราฟอะไรก็แล้วแต่กราฟเส้น histogram นะแกน x แกน y นั่นแกน x นะครับอันนี้แกน y ใช่ไหมฮะนี่แกน y ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นลบ x ใช่ไหมฮะฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นลบ y ใช่ไหมฮะค่าที่ลงมาจะเป็นค่าลบค่าที่ขึ้นไปก็เป็นบวก อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ ทีนี้ในการ plot เนี่ย plot price และ time ไอราคาติดลบมามันไม่ค่อยมีนะแต่มันเคยมีน้ำมันติดลบเนาะราคาติดลบไม่เป็นไร เราเอาปัจจุบันก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นไอ้ลบ x ไม่มีนะครับ แล้วเวลาต้องเป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นไอ้ลบ y ไม่มี ดังนั้นเราก็เลยเห็นกราฟเฉพาะแกนที่เป็น y บวกกับ x บวกก็คือเป็นลักษณะนี้นะนี่กราฟเส้นก็ว่าไปนะเวลานะครับแกน x ก็จะเป็นเวลา เวลาก็ไล่ไป1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงราคาไปถึงไหนอย่างนี้นะก็จะวาดไปลงไหมขึ้นไหมอย่างนี้นะนี่คือ price และ time เอามาวาดออกมาเป็นกราฟพอเราเข้าใจไอ้ price และก็ time เนี่ยเราก็สามารถที่จะคิดอะไรต่างๆได้มากมายนะเพราะมันเป็น 2 มิตินะครับโดยส่วนใหญ่เวลาเราเทรดเนี่ยเราจะมองมิติเดียวมิติราคาเนี่ยราคาถึงตรงนู้นถึงตรงนี้ ราคาถึงสมมติทองนะโกราคาถึง 3,000 อย่างนี้นะ3,000 แล้วมันจะลงไหมอย่างนี้นะคือถ้าเกิดว่าเวลามันไม่ได้มันก็ไม่ลงนะเพราะฉะนั้นเวลาจะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ราคามันขึ้นหรือมันลงก็มีความสัมพันธ์กับเวลาเสมอนะครับนี่ไปต่อ มาเรื่องนี้ได้ยังไงนะเอาไปต่อนะ price และ time ก็จะมีtime มี volume นะครับ มี time current time local นะครับ หมวด object นะครับ หมวด object ก็จะเป็นในเรื่องของการ create create นี่ create อันพวกนี้นะนี่ นี่ object นี่พวกนี้คือ object ทั้งหมดนะนี่เราจะวาดอันนี้ Fibo expansion นะครับ หรือจะเป็นFibo อันนี้ Fibo อะไร Fibo channel นะครับหรือจะเป็น Fibo retracement นี่ Fibo retracement เราก็ตั้งค่าได้เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งนะครับผมใช้นี่นะ Fibo ผมก็ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับนี่ก็ตั้งเอง มีตั้งบวกก็ต้องมีตั้งลบนะครับนี่ตีทีเดียวปุ๊บได้ทั้งฝั่งลบแล้วก็ได้ทั้งฝั่งบวก นะครับนี่เดี๋ยว อนาคตค่อยว่ากันนะค่อย คนดูเยอะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ ที่มันเกี่ยวอะไรคนดูเนาะต้องเกี่ยวนะ เอา delete ไปก่อน อันนี้คือ object delete ไปกลับมานะครับ ตัวอย่างเขาก็มีฟังก์ชันเกี่ยวกับราคานี่ เราเป็นเทรดเดอร์นะฮะเราจะต้องรู้Ask bid ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วย ask หรือ art it add add เออ add add bid add market info นี่ฟังก์ชันเกี่ยวกับราคานะฮะถ้าเรานึกถึงราคาเราก็ต้องนึกถึง 2 อันนี้นะครับ หมวดจัดการไฟล์นี่ก็ไฟล์ open เราสามารถที่จะเปิดอ่านไฟล์ได้ เขียนข้อมูลได้โอ้ได้หมดนะ แต่ในการอ่านไฟล์อ่านข้อมูลพวกนี้นะครับ มันจะไปดึงข้อมูล จากโฟลเดอร์มาใช่ไหมในการเปิดไฟล์ทีหนึ่งมันก็คอมเราเนี่ยมันก็ค้างตึ้งทีหนึ่งนะ เออมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ ยิ่งเราไปดึงไฟล์มาจาก Google Sheet แล้วก็น่าจะกินเวลาอยู่ประมาณสัก เกือบ1นาทีนะครับดึงข้อมูลมาจากระบบภายนอกอินเทอร์เน็ตเนี่ยประมาณ 1 นาที เพราะฉะนั้น EA หรือ Indicator เรามันจะค้างอยู่ประมาณนี้ประมาณ 1 นาทีนะ เพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตก็ต้องแรงนะครับคอมพิวเตอร์ก็ต้องแรง สัมพันธ์กันไปหมดเลยนะครับ หมวดที่ 6 หมวดคณิตศาสตร์แล้วก็หมวด string หมวดตัวหนังสือ หมวดตัวเลขและหมวดตัวหนังสือตัวอักษรนะ ฟังก์ชันMath ABS นะครับ Math Square Math Power นะเลขยกกำลัง อันนี้คณิตศาสตร์คือตัวพวกนี้เป็นฟังก์ชันเก่านะ ตัวใหม่มันจะเป็น f f ขึ้นต้นนะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น f a f a b s นะครับเอ๊ะ ทำไมก็เอาของเก่ามาให้เราเนาะมันอาจจะยังไม่อัปเดตนะครับ ไม่เป็นไรนะ เป็นพื้นฐานนะครับ คล้ายๆเนี่ยตัวใหม่ฟังก์ชันตัวใหม่ก็เหมือนเดิมนะฮะคล้ายกันไม่มีอะไรเปลี่ยนมากนะครับ อะไรอีก Event เหตุการณ์นะครับ อันนี้เริ่มต้น นี่ set timer นะครับ on timer ต้องมาใช้ตัวนี้ แล้วก็ต้อง นี่ on timer เนี่ยจะต้องใช้ 2 อันนี้เสมอนะครับฟังก์ชัน on timer ก็คือมีไหมในนี้ on timer on timer เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ on timer นี้นะครับมันอยู่ในหมวด ฟังก์ชันหลักนี่ อยู่ในนี้นะนี่ on timer ตัวนี้นะครับon timer ตัวนี้จะต้องเรียกใช้ จะต้องเรียกใช้ตัวนี้ ทุกครั้ง ทุกครั้งนะครับ set event set timer กับ event kill timer นะครับสองอันนี้ ไปคู่กันนะมันต้องไปคู่กัน ถ้าเรามี on timer แล้วเราไม่เรียกใช้ตัวนี้มันก็ไม่ทำงาน แล้วเราก็ต้องมีเรียกใช้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีปิดนะก็คือลบนะไอ้ตัวนี้นะ kill timer ใช้ทำไมใช้ kill นะแปลก จัดการค่าเวลา แปลผิดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ข้อที่ 8 ฟังก์ชันผู้ใช้กำหนดเองอันนี้ถ้าเกิดว่าเราเขียนไปเรื่อยๆบางทีเราก็ ไม่อยากจะเขียนซ้ำให้โค้ดมันสกปรกโค้ดไม่สะอาดไม่ใช่สกปรกโค้ดมันดูไม่สะอาดดูโค้ดมันดูรกขออภัยนะใช้คำว่าสกปรกโค้ดมันดูรกรกรกเนี่ยเราก็แยกออกมาเป็นฟังก์ชันนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ดูได้ง่ายนะครับ ฟังก์ชันคณิตศาสตร์อันนี้ไปแล้วนะอันนี้เป็นฟังก์ชันเก่าเนาะอันนี้เก่านะครับ error โหมด error นะเราสามารถที่จะจับข้อผิดพลาดได้นะครับ โหมด chart control นี่โอ้ดีจังเลยนะสรุปให้เราเสร็จสำเร็จ chart redraw นะฮะ Windows Screenshot อันนี้ก็ price min price max คืออะไร Windows price min price max คือนี้นะ นี่ ก็คือยกตัวอย่างสมมติว่าราคาสูงสุด ราคาสูงสุดของชาร์ตอันนี้ max คือมันก็คือไม่รู้ละมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ไอ้ตัวเนี้ยสูงสุดของชาร์ตเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้ไม่รู้อันนี้ขยับอย่างนี้อ้าวพอละราคาสูงสุดของชาร์ตจะอยู่ตรงนี้นี่ ความหมายคือนี้นะฮะนี่ max เหมือนกันนะฝั่งลงก็เหมือนกัน สมมติว่าราคาต่ำสุดราคาต่ำสุดของชาร์ตอยู่ตรงนี้ ดูนะนี่ อันนี้ลบออกเนาะ สมมติเราขยายใหญ่ ต่ำสุดของชาร์ตที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นี่มันก็จะโชว์ตรงนี้นี่ก็จะดึง get ราคานี้ออกมาให้เรา รับราคารับลูกค้ารับราคาต่ำสุดของชาร์ตรับราคาสูงสุดของชาร์ตอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่านี่ถ้าชาร์ตมัน แสดงออกมาแบบนี้เขาก็จะรับค่าออกมาอย่างนี้นะนี่ ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ ไปต่อ ถ้าคุณต้องการให้ผมสรุปเป็น PDF ตารางทั้งหมดนี้ ผมไว้ศึกษาได้ไหม เราจะเอาดีไม่เอาดี เดี๋ยว ตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะ ฟังก์ชันจัดการข้อผิดพลาดget last error สรุปฟังก์ชันCustom function จริงๆ เราไม่จำเป็นจะต้องเอา PDF ออกมานะ สมัยนี้ปัจจุบันนี้เรากด Google เลยนะฮะ เราก็สามารถที่จะ ได้หมดนะอันนี้ นี่ ไฟล์ PDF สรุป ชุดแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยเดี๋ยวเราเอา อันนี้และอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ดูที่เขาจะทำยังไงให้เรา ปึ๊บเข้าไป เราต้องการไฟล์ PDF สรุปนะครับ แต่เขาให้ไม่ได้มัน error นะครับมัน error นะครับ ผมขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเขียน โค้ด MQL4 นะครับในหัวข้อฟังก์ชัน MQL4 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ